นะครับซอมบี้เซลล์ก็คือลักษณะของการที่เซลล์ที่จะตายก็ไม่ตาย
ครับผม
จะโตก็ไม่โตนะครับ
ครับอยู่วันคืนดีคืนดีเนี่ยมันก็ส่งสัญญาณที่ไม่ดีออกไปรอบรอบข้างเซลล์เขาอีก ซึ่งทำให้สุดท้ายคือถ้ามันอยู่ในอวัยวะเราหรือเนื้อเยื่อเราเนี่ยก็จะเสื่อมไปตายไปทำให้เกิดหลายโรคเลยเฉพาะโรคที่เกี่ยวข้องกับ เอ็น ซี ดี โรคก็ตามเรื่องของ cancer ก็ตามโรคเบาหวานก็ตาม ทุกอย่างเลยที่ทำให้เป็นเรียกว่าโรคที่ทำให้เกิดการตายอย่างมากนะฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของการตายมาจาก เอ็น ซี ดี ทั้งนั้นเลยนะฮะในจุดนี้ ฉะนั้นก็คืออ่ะย้อนกลับมาเรื่องของซอมบี้เซลล์แล้วก็กระบวนการ Autophagy มันเกี่ยวข้องกันยังไง กระบวนการของ Autophagy เนี่ยมันเป็นการกำจัดของเสียในเซลล์ ซึ่งของเสียในเซลล์เนี่ยเป็นสาเหตุอันหนึ่งที่ทำให้เกิดซอมบี้เซลล์ ฉะนั้นก็คือการที่เรากำจัดของเสียไปปั๊บแน่นอนการ linkage ก็คือก็จะลดกระบวนการของเซลล์ที่จะกลายเป็นซอมบี้เซลล์ต่อไป
อาจารย์ประมุขวงศ์ธนเกียรตินะครับในฐานะที่เป็นผู้คิดค้นสูตรของ Vtal ซึ่งก็ทราบว่าเป็นลักษณะของเครื่องดื่มสกัดผลไม้เข้มข้น วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของกระบวนการทดสอบเกี่ยวกับเรื่องของการที่สารสกัด Vtal เองนะครับมีผลดีในเรื่องเฉพาะในเรื่องของการกระตุ้นออโตฟาโกโซมนะครับวันนี้เรามาคุยกับทางด้านของอาจารย์สุภฤกษ์กันครับ
ครับสวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุภฤกษ์บวรมิญโยนะครับ
อาจารย์ครับวันนี้เราทำการทดสอบ
ครับผม
Vtal ออกมากับเกี่ยวกับกระบวนการของออโตฟาโกโซมแล้วก็ทำให้เกิด
ครับ
Autophagy Autophagy
ใช่ครับ
ช่วยรบกวนอาจารย์อธิบายนิดนึงนะครับ
ได้สิครับก็ก็สิ่งที่เราพบนะครับจากกระบวนการเรียกว่าทำให้เกิด Autophagy ที่ผมกล่าวไปคือ eat itself เนาะหรืออีกภาษาหนึ่งที่ผมอยากจะใช้คือว่า cellular detoxification หรือการกำจัดของเสียในระดับเซลล์เลยนะฮะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็คือสิ่งที่เราค้นพบคือว่านะสารสกัดนะครับที่มาจากผลิตภัณฑ์วีทัลเนี่ยนะฮะสามารถที่จะกระตุ้นกระบวนการก็คือทำให้เกิดเรียกว่าออโตฟาโกโซมนะฮะภายในเซลล์ซึ่งเป็นกระบวน step หนึ่งนะฮะที่จะเกิดขึ้นทำให้เกิดกระบวนการของ Autophagy นั่นเองนะสองเท่ามากกว่าที่เป็นระดับที่ไม่ได้เกิดการทรีทเมนต์นะครับผมเซลล์ที่เราใช้เนี่ยก็คือเราใช้เซลล์ที่มาจากเซลล์สมองนะฉะนั้นคือถ้าเกิดเราเอากำจัดขยะแล้วก็แล้วก็กำจัดมันยังไงเนี่ยแน่นอนฮะ
ครับใช่ครับ
Autophagy นี่เป็นกระบวนการหนึ่งเลย ที่ทำให้การย่อยสลายขยะเนี่ย มีความสำเร็จได้ได้ค่อนข้างจะสูงนะครับและแน่นอนฮะเมื่อขยะหายไปเซลล์เราก็น่าจะดีขึ้นนั่นเองนะครับผม
สดใสขึ้นดีขึ้นเหมือนคล่องตัวขึ้นนะครับนะก็กระบวนการก็กลับมาปกติเหมือนเดิม
ครับ ครับผมครับใช่ครับ ใช่ครับ
แถมยังเอาย่อยสลายพวกบรรดาสิ่งที่คุณจะต้องเสียเนี่ยเอากลับมาใช้งานได้อีกด้วย
อ่าเนี่ยถูกต้องเลยครับนะถูกต้องครับ
ครับก็เป็นการ prolong ก็พูดง่ายๆจะทำให้เหมือนกับกระบวนการดีท็อกร่างกายทำให้เหมือนกับการ anti-aging
ถูกต้องเลยครับพี่ถูกต้องเลยครับใช่ครับ
ภายในตัวนะครับครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์สุภฤกษ์นะครับที่มาให้ความรู้เพิ่มเติมนะครับในเรื่องการทดสอบของ
ครับผม
Vtal ที่มีผลดีกระตุ้นให้เกิดออโตฟาโกโซมได้ถึงสองเท่าจากค่า
ครับ
normal
ครับผมถูกต้องครับผมครับ
นะครับผมครับขอบคุณมากครับ